โอ้หนุ่มงามพี่เนาะบอกเห็นหลายปีเนาะหากเป็นอีกเดี๋ยวมาเห็นเห็นหมนอกขาวๆพี่เนาะอะสุขสบายดีพ่อแม่พี่เนาะป้องปายไว้สกุลสกคนเนาะมาพบป่อกับบ่า,นนะาวเกียนะสำหรับมื่อนี้งสิบกว่าหอนแ์เอลพี่เนาะตัดเขาเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเขาเนาะยังโบราณสำเร็จเชียว ะสืบต่อเนาะสหรับผู้ใดที่เขามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพื่องของเนอะฝากทักทายสบายดีพี่น้องพนักงานทหารตำรวจกรรมกรแบ่งหามซ้ำหลอดเลยเนาะชาวกเกษตรกร,กรทั้งหลายนะไายพี่น้องลุยจังกัดตัดเขาเขาก็งงาาาานะบงาก,การอะไรเราเปี่ยนเขาถือผ้าเรือว่าถือผีอะไรเนาะมาฝาก่คนก็นั่งก่อไปนี่ไปห่วงลูกขึ้นมาเนาะ ต่วนี้มันเป็นตะกาเนะฮะดำหลามิดกับบคคอยสมบูรณ์ไปไนี่มิดลีมเนนะาะปะปนกันไปสำหรับปักสนทั้งลุมกับซุกเต็มทีนะ่เนาะสีประมาณามาซ้ำๆกนนนันนี่แหละหรือว่าชินรุ่นเดิร์นก็จะนอยเหมือนก็สชีลงไปตานหอนอะนุันแหละ ตัดเครื่องก่อนพี่เนาะอยากติดง่ายเนาะจากเขากันหนักเซกแล้วอยู่เทียงกันอืม I use it. Now สำเร็จไปแล้วพี่น้องลองหนึ่งเป็นลองเหี่วเติมเนาะลองต่อไปลองนี้งามแน่พี่น้องมันบ้ถือเพียถือกระเพียงเรียกน,น้อยๆซ่องลองรวมกันสม้สมซ้ลองนี่พี่ี่เป็นไฮหนึ่งนะ มันยาวดิแต่ลองนี้เป็นเป็นเม็ดดีเนะาะมันก็อยากหักโค้ห่วงเนาะเพราะมันมันกรอบน้ำฝนฝน,นมาลัดมันอ้ย่ากน้องแม่พี่ดอกขอดอกคั่มตัวนี้ใบรลาย่ะอดอกคั่ม สมเหล็จแล้วซ้าหลองเมืเอ่อเจอไปแน้เกแต่เแ,แ,แมันหอนมมบมมีล่มเลยมร่มมมีพอดีเลยห่อนยังไงทั้งห่อนทั้งเอาไอ้ข้นปาักพรอนเขาไหมเนาะจังไปสอกเบิ้งอยย่น่า,ก,าก,กินจกชิด้ยังกิน มันยากาศคือว่าแดดเจิดจ้าแห้งหืันนี้เนาะคือสีแห้งที่อยู่พอนเขาเาะแต่เขาก็ตัดน่นนาเติบเไปพหนาน้ำใบมันมันหมางก,กันบุรกปเไดแก็เลยตัดนาน้า,นาเอาคือสิประมาณอยู่สองรถนี่แหละไปวัน,นดีกูท่านเพื่อ,อยันว่ามันฝนไม่หยอกเนาะ ขึ้นมาหอดเถียงนเนาะหอนเติมมานน่ทั้งหอนทั้งเอาล่มบ่มีสวนห้องเก็บกูแล้วก็ได้อยู่ซผาสีผาเนี่ยผาสีวันทังเต็มเป็นเขาเขากลางเนาะปีนิ่มบริลยบดเลยใส่เขางันมีแต่เขาดอกับเขากลางทราบเขาดอมันสำเร็จไปแล้วเนาะตัวเ้องปัน่นวังก่อน ได้อยู่40ปลายบุรุษอมบลายอาังสเตโตัตขอด่อนแล้วคืนไหนจะหน่อยเตโตลหลานี่อยากอยากถือพี่อ่ะเนาะบอยาง,งามไปได,ได้แม่งนี่เพียงได้ลายตัวเตือแม่งมันเพียงสิโจ้นงมึง มังมีเวลาเก็บเนาะค่าตาัดเขาวอะไรบลาลได้มันหาตัวหกตัวยิทาเมปุ่งก็กินบ่เนี่ยังมันนี่กินบ่โอ้กินเป็นอ่บ่บ่ไปจีนนะนอนสบายใจเสิรฟอ่ะสลับคลิป การเก็บเกี่ยวขอนาปีก็สิประมาณนี้นะพี่เนอะสำหรับพใดที่ครับชมมาจนจกกบก็ขอขอบใจหลายๆนะพี่เนาะอย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามไปเลยทั้งนด้อสุดท้ายนี้คขับอกคำจากคำใดบนสุภาพก็ขอโทษขออภัยมา,าที่นี้เนาะและ้วพบพอกันกลิบต่อไปพี่เนอะบายบาย